เด็กมาดูข้อนี้กันนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพและอ่าน แล้วเขียนตามรอยปะนะคะ วันนี้จะให้เขียนตัวภาษาอังกฤษคือตัว E มีทั้ง E พิมพ์ใหญ่และ E พิมพ์เล็กนะคะ นี้ข้างล่างจะให้เขียน E พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆคะ เวลาเขียนค่ะ เด็กๆเห็นตัวลูกศรอะไรตรงนี้ไหมคะ เด็กๆเวลาเขียนเด็กๆเขียนตรงนี้นะคะ เด็กๆก็เขียนก่อนนะคะ ตรงนี้เสร็จแล้วเด็กๆก็อ้อมค่ะ โค้งค่ะ คุณครูเมย์ขออภัยนะคะ ที่เขียนไม่ตรงนะขอแก้ตัวอีกรอบนะ เด็กๆคะ จับดินสอและเขียนให้ถูกนะคะ เขียนจากตรงนี้ก่อนเลย โค้งข้างบน แล้วลงมาค่ะ อีกทีนะคะเวลาเขียนเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วโค้งค่ะ อึ๊บ อีกทีนึงเขียนจากตรงนี้นะคะ โค้งค่ะ เด็กๆเขียนถูกกันไหมเอ่ยดูข้อต่อมาค่ะให้เด็กๆสังเกตภาพและสนทนาเกี่ยวกับภาพแล้วกากบาทข้อที่ตรงกับคำถามนะคะ คำถามแรก ข้อที่1ก็ถามว่าผักอะไรเอ่ยมีสีเหลือง ผักอะไรนะที่มีสีเหลืองมาดูภาพแรกค่ะ ภาพแรกคือ ฟักทอง ฟักทองจะมีสีอะไรคะ สีเหลือง แต่ว่าลองมาดูข้ออื่นสิว่าผักอย่างอื่นจะมีสีอะไรอีก อันนี้สีอะไรคะ อันนี้คือต้นอะไร อันนี้คือต้นหอม ต้นหอมจะมีสีขาวข้างล่างตรงโคนแล้วมีเขียวอยู่ด้านบนใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะ มาดูข้อคอ ข้อคอคือหอมใหญ่ หอมใหญ่สีอะไรเอ่ย สีขาวนะคะ มันใช่สีเหลืองไหม ไม่ใช่นะคะ ต่อมาค่ะ ข้องอ ข้องอคือผักคะน้า ผักคะน้าจะมีสีอะไรนะเด็กๆ สีเขียว และเด็กๆคิดว่าผักชนิดไหนมีสีเหลืองกันเอ่ย ปิ๊งปอง ฟักทองค่ะ ถูกต้องนะคะ ฟักทองมันมีทั้งสีเหลืองและก็สีส้มด้วยนะ ต่อมาค่ะ ข้อที่2ผักอะไรเอ่ยมีสีเขียว ผักอะไรเอ่ยมีสีเขียวนะ มาดูข้อแรกค่ะ ข้อกอมีแครอท แครอทจะสี สีส้มนั่นเอง คุณกระต่ายชอบกินมากๆเลย แครอทสีส้ม แล้ว ข้อขอล่ะคะ มันคือผัก คะน้านั่นเอง คะน้าสีอะไรเอ่ย สีเขียว และข้อคอ คือลูก มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศจะมีสีอะไรคะ สีแดงนั่นเองและข้องอ หอมใหญ่หอมใหญ่จะมีสี ขาวเด็กๆคิดว่าผักทั้ง4ชนิดนี้อันไหนเป็นสีเขียวเอ่ย ปิ๊งปอง ถูกต้องนะคะคะน้ามีสีเขียวนั่นเองแล้วมาดูข้อต่อมากันค่ะ ข้อที่3ข้อสุดท้ายผักอะไรเอ่ยมีกลิ่นฉุนโอ้ฉุนมากๆกลิ่นแสบจมูกเลยค่ะเด็กๆมาดูกันค่ะข้อกอมันคือกระเทียมนะคะกระเทียมมีกลิ่นฉุนไหม กระเทียมมันมีนะคะ ข้อขอมันคืออะไรเอ่ย มันคือฟักนั่นเองนะคะแล้วข้อคอมันคือ ถั่วฝักยาวและข้องอมันคือฟักทองเด็กๆคะผักชนิดไหนเอ่ยที่มีกลิ่นฉุน ปิ๊งปองข้อกอนั่นเองกระเทียมมีกลิ่นฉุนมากเลยนะคะ เด็กๆสังเกตภาพและนับภาพและเติมตัวเลขลงในช่องว่างนะคะ ผักชนิดนี้ จะมี กี่อันกี่ผลเอ่ยมาดูภาพแรกค่ะสับปะรดสับปะรดมีกี่ผลนะคะ ลองนับ 1ปิ้งปองได้1นั่นเองแล้วมาดู แอปเปิลกันนะคะแอปเปิลจะมีกี่ผลเด็กๆลองนับ1ปิ้งปองโอ้ย1เท่ากันเลยและพี่แครอทล่ะเด็กๆลองนับ1ปิ้งปอง มีอย่างละ1หมดเลยเด็กๆถูกกันไหมเอ่ย เด็กมาดูข้อต่อมานะคะให้เด็กๆสังเกตนับภาพ เขียนเลขตามตัวอย่างแล้วอ่านนะคะ เด็กๆอย่าลองมานับปากกาดูซิว่า มันจะได้เท่าไหร่เอ่ยลองนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ได้11นั่นเอง11จะมีเลข1กับ1 1กับ1คือ11นะคะมีทั้งเลขอาราบิก11เลขไทย11และตัวหนังสืออ่านว่า11นะคะเด็กๆอ่านแล้วอย่าลืมเขียนตามตัวอย่างลงในช่องให้ตรงจุดตรงแถวนะคะ ปิ๊งปอง เขียนแบบนี้เลยนะคะเอาให้ตรงบรรทัดนะคะ